Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ก้าวไกลจี้ นายกปรับครม.หลังสองรัฐมนตรีช่วยจากพรรคร่วม โดนปปช.ชี้มูลความผิด ระบุการยอมให้คนที่บกพร่องอยู่ในตำแหน่งให้คุณให้โทษ ไม่เป็นผลดี กระทบความเชื่อมั่นและธรรมาภิบาล นายกรุณพล เทียนสุวรรณ รองโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวว่า เรียกร้องรัฐบาลปรับครม.หลังมีเหตุรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาล2คนถูกชี้มูลความผิด โดยเฉพาะกรณีพ่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรุกป่าเขาใหญ่ที่กำลังจะหมดอายุความลงในอีกเพียง1วันข้างหน้า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรัฐมนตรีจากพรรคร่วม2คนถูกปปช.ชี้มูลความผิดกรณีนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการจากพรรคภูมิใจไทยข้อกล่าวหาบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และกรณีนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกปปช.ชี้มูลความผิดจากกรณีปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่อนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณ50ล้านแก่เอกชนเพื่อเป็นค่าซ่อมรถบำรุงทางอเนกประสงค์2คันในครั้งที่นายนิพนธ์เป็นนายกอบจ.สงขลาซึ่งต่อมาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งปลดนายนิพนธ์ออกจากตำแหน่งนายกอบจ.สงขลาด้วย นายกรุณพลกล่าวว่าแม้ใน2กรณีจะยังไม่มีคำสั่งศาลให้พ้นจากหน้าที่แต่นายกรัฐมนตรีควรตระหนักได้ในสิ่งที่ให้สัญญาไว้กับประชาชนว่าจะปราบปรามการทุจริตการยอมให้มีรัฐมนตรีที่มีความบกพร่องมาอยู่ในตำแหน่งสำคัญให้คุณให้โทษย่อมไม่เป็นผลดีส่งผลต่อความเชื่อมั่นและหลักธรรมาภิบาลหวังว่านายกรัฐมนตรีจะธำรงไว้ซึ่งธรรมาภิบาลและความถูกต้องโดยไม่อุ้มชูบุคลากรที่มีปัญหาเพียงเพราะเกรงว่าจะกระทบต่อเก้าอี้ของตนเองหรือเสถียรภาพของรัฐบาล ที่สำคัญคือคดีความในกรณีบุกรุกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่กำลังจะหมดอายุความในอีก1วันข้างหน้านี้จึงทำให้เกิดความกังวลว่าจะเกิดการปล่อยปละจนขาดอายุความหรือไม่เพราะขนาดน้องๆนักเคลื่อนไหวที่คดีความเบาบางตำรวจยังสามารถตามไปอุ้มได้ทุกที่แต่กรณีที่มีการเอาทรัพยากรของประเทศมาเป็นของตนเองกลับมีการปล่อยคดีความจนเหลืออีกแค่1วันก็จะหมดอายุความอย่าทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศถูกตั้งคำถามไปมากกว่านี้เลยนายกรุณพลระบุ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ